ในหมู่บ้านคอตวอลอันดังดามวิลเลียมแฮร์ริสันใช้ชีวิตอย่างสันโดษ ในกระท่อมอันอบอุ่นสบายของเขาเขาเป็นครูสอนภาษาอังกฤษที่เกษียณแล้ว และใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการดูแลสวนตอนนี้ฤดูใบไม้ร่วงกำลังจะเปลี่ยนเป็นฤดูใบไม้ผลิความสันโดษของเขากลายเป็นสิ่งที่ยากจะทนได้มากขึ้นเรื่อยๆหลังจากที่ภรรยาของเขาเสียชีวิตวิลเลียมก็รู้สึกเหมือนสูญเสียจุดมุ่งหมายในชีวิต งานอดิเรกที่ครั้งหนึ่งเคยเติมเต็มวันเวลาของเขาเช่นการอ่านหนังสือ และการจัดสวนตอนนี้รู้สึกว่างเปล่าแม้ว่า เขาจะชอบความสันโดษแต่เขาก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกเหงาทุกวันที่ผ่านไปวิลเลียมพบว่าตัวเองจมอยู่ในความคิดถึงและความทรงจำเกี่ยวกับภรรยามากขึ้นเรื่อยๆบ้านที่ครั้งหนึ่งเคยอบอวลไปด้วยเสียงหัวเราะและความรักตอนนี้เงียบงัน มีเพียงเสียงนาฬิกาที่เดินไปเป็นเพื่อนนอวิลเลียมพยายามที่จะหากิจกรรมใหม่ๆ ทำแต่ก็ไม่มีอะไรที่สามารถดึงดูดความสนใจของเขาได้เขาใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการนั่งอยู่ริมหน้าต่างมองดูโลกภายนอกที่ผ่านไปเขาอิจฉาผู้คนที่เดินผ่านไปมาบนถนนดูเหมือนว่าพวกเขากำลังใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในขณะที่เขาจมอยู่ในความเหงาวิลเลียมถอนหายใจยาวเขารู้สึกเหมือนกำลังจมอยู่ในหลุมทรายดูดแห่งความสิ้นหวัง และไม่ว่าเขาจะพยายามดิ้นรนมากแค่ไหนเขาก็ยิ่งจมลึกลงไปวันหนึ่งขณะที่วิลเลียมกำลังเดินเล่นอยู่ในหมู่บ้านเขาเห็นบูธของเอลินอร์ที่งานแสดงสินค้าเธอเป็นตัวแทนประกันชีวิตและรอยยิ้มที่อบอุ่นและบุคลิกที่สดใสของเธอก็ดึงดูดความสนใจของเขาเอลินอร์สังเกตเห็นวิลเลียมและเธอก็ยิ้มให้เขารอยยิ้มของเธอดูเหมือนจะส่องสว่างไปทั้งงาน วิลเลียมรู้สึกเขินอายเล็กน้อยแต่เขาก็ยิ้มตอบเอลินอร์เดินเข้ามาหาเขาและพวกเขาก็เริ่มสนทนากันพวกเขาพูดคุยกันถึงเรื่องต่างๆมากมายทั้งเรื่องสภาพอากาศงานอดิเรกและความฝันของพวกเขาวิลเลียมพบอกว่าตัวเองรู้สึกสบายใจเมื่ออยู่กับเอลินอร์เธอเป็นผู้ฟังที่ดีและเธอก็ทำให้เขารู้สึกเหมือนว่าเขามีตัวตนในขณะที่พวกเขาพูดคุยกันวิลเลียมก็รู้สึกประทับใจในความฉลาดและความมีไหวพริบของเอลีนอร์ เธอมีความรู้มากมายเกี่ยวกับหัวข้อต่างๆและเธอก็สามารถทำให้เขาหัวเราะได้เขาพบว่าตัวเองกำลังเพลิดเพลินกับการสนทนาของพวกเขามากกว่าที่เขาคาดไว้เมื่อถึงเวลาที่เอลีนอร์ต้องจากไปวิลเลียมก็รู้สึกผิดหวังเล็กน้อยเขาขอหมายเลขโทรศัพท์ของเธอและเธอก็ให้เขาอย่างมีความสุขวิลเลียมโทรหาเอลีนอร์ในวันรุ่งขึ้นและพวกเขาก็คุยกันอีกครั้ง พวกเขาพูดคุยกันเป็นเวลาหลายชั่วโมงและวิลเลียมก็พบว่าตัวเองกำลังตกหลุมรักเอลีนอร์มากขึ้นเรื่อยๆพวกเขาเริ่มออกเดทกันและความสัมพันธ์ของพวกเขาก็เบ่งบานวิลเลียมรู้สึกขอบคุณที่ได้พบกับเอลีนอร์เธอทำให้เขามีจุดมุ่งหมายใหม่ ในชีวิตและเธอก็ช่วยให้เขาลืมความเหงาของเขาเอลีนอร์ทำให้วันของเขามีชีวิตชีวาและน่าสนใจยิ่งขึ้นความสัมพันธ์ของพวกเขากลายเป็นสิ่งพิเศษสำหรับทั้งสองคน วิลเลียมและเอลีนอร์ใช้เวลาช่วงบ่ายอันยาวนานในสวนของเขาพูดคุยเกี่ยวกับความหวังและความฝันสำหรับอนาคตพวกเขาวางแผนที่จะเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆที่พวกเขาอยากเห็นมาโดยตลอด ในขณะที่เอลีนอร์กำลังจะจากไปวิลเลียมก็รู้สึกว่าเขาไม่อยากให้เธอกลับเลยเขาเชิญเธอเข้าไปในบ้านเพื่อดื่มชาและเธอก็ตอบตกลงเมื่อพวกเขาเข้าไปข้างในวิลเลียมก็รู้สึกประหม่าเล็กน้อย เขาไม่เคยเชิญผู้หญิงคนไหนเข้ามาในบ้านของเขาเลยตั้งแต่ภรรยาของเขาเสียชีวิตเอลีนอร์ดูเหมือนจะสังเกตเห็นความประหม่าของเขาและเธอก็ยิ้มให้เขารอยยิ้มที่ทำให้เขารู้สึกสบายใจขึ้นพวกเขานั่งลงบนโซฟาและพูดคุยกันต่อวิลเลียมรู้สึกขอขอบคุณสำหรับมิตรภาพของเอลีนอร์เธอดึงเขาออกจากความสันโดษ และทำให้เขามีชีวิตชีวาอีกครั้งเขารู้สึกเหมือนได้เกิดใหม่การอยู่ในบ้านกับเอลีนอร์ทำให้เขารู้สึกมีความสุข วิลเลียมพบว่าตัวเองกำลังจ้องมองไปที่เอลีนอร์เขารู้สึกขอบคุณสำหรับทุกสิ่งที่เธอได้ทำเพื่อเขาเธอเป็นผู้หญิงที่วิเศษ และเขาก็โชคดีมากที่ได้มีเธอในชีวิตของเขาเขารู้ว่าเขาต้องการใช้เวลาที่เหลือในชีวิตกับเธอวิลเลียมโน้มตัวเข้าไปจูบเอลีนอร์และเธอก็จูบตอบการจูบของพวกเขาเต็มไปด้วยความรักและความเสน่หามันเป็นจุดสุดยอดของทุกสิ่งที่พวกเขารู้สึกต่อกัน พวกเขาจูบกันเป็นเวลานานและเมื่อพวกเขาผละออกจากกันวิลเลียมก็รู้ว่าเขาได้พบสิ่งที่พิเศษจริงๆพวกเขามองตากันและยิ้มความรักที่พวกเขามีต่อกันนั้นชัดเจนวิลเลียมรู้ว่าเขาต้องการใช้เวลาที่เหลือ ในชีวิตกับเอลีนอร์เขาไม่เคยรู้สึกแบบนี้กับใครมาก่อนและเขาก็รู้ว่าเขาจะไม่มีวันรู้สึกแบบนี้กับใครอีกวิลเลียมและเอลีนอร์เริ่มใช้เวลาอยู่ด้วยกันมากขึ้น พวกเขาไปเดินเล่นในสวนสาธารณะดูหนังและทานอาหารเย็นด้วยกันพวกเขายังคงพูดคุยกันเป็นเวลาหลายชั่วโมงและพวกเขาก็พบว่าพวกเขามีอะไรหลายอย่างที่เหมือนกันความสัมพันธ์ของพวกเขายังคงเติบโตอย่างต่อเนื่องวิลเลียมและเอลีนอร์ตกหลุมรักกันมากขึ้นทุกวันที่ผ่านไปพวกเขารู้ว่าพวกเขาโชคดีมากที่ได้พบกันและกันและพวกเขาก็ขอบคุณสำหรับความรักที่พวกเขามีต่อกัน เอลีนอร์รู้สึกประทับใจในความฉลาดและความมีไหวพริบของวิลเลียมเขาเป็นคนที่มีการศึกษาดีและมีความรู้มากมายเกี่ยวกับหัวข้อต่างๆเธอมักจะหัวเราะกับเรื่องตลกของเขาและเธอพบว่าตัวเองกำลังเพลิดเพลินกับการสนทนาของพวกเขามากกว่าที่เธอคาดไว้เอลีนอร์ยังประทับใจในความเมตตาและความเอื้ออาทรของวิลเลียมเขาเป็นคนที่มีจิตใจดีและเห็นอกเห็นใจผู้อื่น และเขามักจะช่วยเหลือผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเอลีนอร์พบว่าตัวเองกำลังตกหลุมรักวิลเลียมมากขึ้นเรื่อยๆเธอรู้ว่า เขาเป็นคนที่พิเศษมากและเธอก็โชคดีมากที่มีเขาในชีวิตของเธอเอลีนอร์สนุกกับการใช้เวลากับวิลเลียมและเธอก็พบว่าตัวเองกำลังคิดถึงเขาอยู่บ่อยๆเธอรู้ว่าเธอต้องการใช้เวลาที่เหลือในชีวิตกับเขาเอลีนอร์โน้มตัวเข้าไปจูบวิลเลียมและเขาก็จูบตอบ การจูบของพวกเขาเต็มไปด้วยความรักและความเสน่หามันเป็นจุดสุดยอดของทุกสิ่ง ที่พวกเขารู้สึกต่อกันพวกเขาจูบกันเป็นเวลานานและเมื่อพวกเขาผละออกจากกันเอลีนอร์ก็รู้ว่าเธอได้พบสิ่งที่พิเศษจริงๆพอพวกเขามองตากันและยิ้มความรักที่พวกเขามีต่อกันนั้นชัดเจนเอลีนอร์รู้ว่าเธอต้องการใช้เวลาที่เหลือ ในชีวิตกับวิลเลียมเธอไม่เคยรู้สึกแบบนี้กับใครมาก่อนและเธอก็รู้ว่าเธอจะไม่มีวันรู้สึกแบบนี้กับใครอีก เอลีนอร์และวิลเลียมเริ่มใช้เวลาอยู่ด้วยกันมากขึ้นพวกเขาไปเดินเล่นในสวนสาธารณะดูหนัง และทานอาหารเย็นด้วยกันพวกเขายังคงพูดคุยกันเป็นเวลาหลายชั่วโมงและพวกเขาก็พบว่าพวกเขามีอะไรหลายอย่างที่เหมือนกันความสัมพันธ์ของพวกเขายังคงเติบโตอย่างต่อเนื่องเอลีนอร์และวิลเลียมตกหลุมรักกันมากขึ้นทุกวันที่ผ่านไปพวกเขารู้ว่าพวกเขาโชคดีมากที่ได้พบกันและกัน และพวกเขาก็ขอบคุณสำหรับความรักที่พวกเขามีต่อกันทุกอย่างดูเหมือน จะสมบูรณ์แบบแต่แล้ววันหนึ่ง ขณะที่วิลเลียมกำลังไปพบเอลีนอร์ที่บ้านของเธอเขาสังเกตเห็นรถคันหนึ่งจอดอยู่หน้าบ้านของเธอเขาไม่คุ้นเคยกับรถคันนั้นและเขาก็รู้สึกกังวลเล็กน้อยวิลเลียมเคาะประตูและเอลีนอร์ก็มาเปิดประตูเธอดูประหลาดใจที่เห็นเขาและเธอก็เชิญเขาเข้าไปข้างใน วิลเลียมนั่งลงบนโซฟาและเอลีนอร์ก็นั่งลงข้างๆเขาพวกเขานั่งคุยกันสักพักและวิลเลียมก็ถามเอลีนอร์เกี่ยวกับรถที่จอดอยู่หน้าบ้านของเธอเอลีนอร์ลังเลเล็กน้อยก่อนที่จะตอบเธออธิบายว่ารถคันนั้นเป็นของเพื่อนเก่าของเธอที่มาเยี่ยมเธอวิลเลียมรู้สึกโล่งอกที่ได้ยินอย่างนั้นแต่เขาก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกอิจฉาเล็กน้อยเขาไม่ชอบความคิดที่ว่ามีผู้ชายคนอื่นอยู่ในชีวิตของเอลีนอร์ วิลเลียมและเอลีนอร์ยังคงคบกันต่อไปแต่ความสัมพันธ์ของพวกเขาก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปวิลเลียม เริ่มรู้สึกไม่มั่นคงมากขึ้นเรื่อยๆและเขาก็เริ่มสงสัยในความรักที่เอลีนอร์มีต่อเขาเขาเริ่มจินตนาการว่าเธอกำลังนอกใจเขาและเขาก็เริ่มหมกมุ่นอยู่กับความคิดนั้นความสัมพันธ์ของพวกเขากลายเป็นเรื่องตึงเครียดและในที่สุดพวกเขาก็เลิกกัน วิลเลียมรู้สึกเสียใจมากที่เลิกกับเอลีนอร์เขารู้ว่า เขาทำผิดพลาดครั้งใหญ่และเขาก็ไม่รู้ว่าจะแก้ไขมันอย่างไรเขาพยายามที่จะติดต่อกับเอลีนอร์แต่เธอก็ไม่รับโทรศัพท์ของเขาวิลเลียมรู้สึกโดดเดี่ยวและสิ้นหวังเขาไม่รู้ว่าจะหันหน้าไปพึ่งใครเขารู้ว่าเขาต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อเอาชนะเอลีนอร์วิลเลียมใช้เวลาหลายวันในการไตร่ตรองถึงความสัมพันธ์ของเขากับเอลีนอร์ เขารู้ว่าเขาทำผิดพลาดไปหลายอย่างและเขาก็มุ่งมั่น ที่จะแก้ไขมันวิลเลียมส่งดอกไม้และจดหมายขอโทษเอลีนอร์เขาบอกเธอว่าเขารักเธอมากแค่ไหนและเขาก็เสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นเอลีนอร์ไม่ตอบสนองต่อความมอพยายามของวิลเลียมในตอนแรกแต่ในที่สุดเธอก็ยอมอ่อนข้อและยอมพบกับเขาวิลเลียมและเอลีนอร์พบกันที่ร้านกาแฟและพวกเขาก็คุยกันเป็นเวลาหลายชั่วโมง วิลเลียมขอโทษเอลีนอร์สำหรับพฤติกรรมของเขาและเขาบอกเธอว่า เขาจะเปลี่ยนแปลงเอลีนอร์ให้อภัยวิลเลียมและพวกเขาก็กลับมาคบกันวิลเลียมและเอลีนอร์กลับมามีความสุขด้วยกันอีกครั้งพวกเขารู้ว่าพวกเขาได้เรียนรู้บทเรียนอันมีค่าเกี่ยวกับความรักและความสัมพันธ์พวกเขาสัญญาว่าจะซื่อสัตย์ต่อกันและกันและพวกเขาก็มุ่งมั่นที่จะทำให้ความสัมพันธ์ของพวกเขาดำเนินต่อไป วิลเลียมและเอลีนอร์แต่งงานกันในพิธีเล็กๆที่รายล้อมไปด้วยครอบครัวและเพื่อนฝูงพวกเขามีความสุขมาก และพวกเขาก็รู้ว่าพวกเขาจะใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ด้วยกันวิลเลียมและเอลีนอร์ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขด้วยกันพวกเขารักกันมากและพวกเขาก็ซาบซึ้งในทุกช่วงเวลาที่พวกเขาได้อยู่ด้วยกันพวกเขารู้ว่าพวกเขาโชคดีมากที่ได้พบกันและกันและพวกเขาก็ขอบคุณสำหรับความรักที่พวกเขามีต่อกัน ในขณะที่ความสัมพันธ์ของพวกเขาลึกซึ้งยิ่งขึ้นวิลเลียมและเอลีนอร์เริ่มแบ่งปันความทรงจำที่ลึกก่อซึ้งที่สุดของพวกเขากับกันและกันเอลีนอร์เล่าให้วิลเลียมฟังเกี่ยวกับความฝันในวัยเด็กของเธออาที่อยากจะเป็นนักแสดงเธอเล่าว่าเธอเคยแสดงในละครเวทีสมัครเล่นอย่างไรและความตื่นเต้นที่เธอรู้สึกทุกครั้งที่ได้อยู่บนเวทีวิลเลียมประทับใจในความหลงใหลของเอลีนอร์ และเขาสนับสนุนให้เธอไล่ตามความฝัน ในการแสดงอีกครั้งเอลีนอร์ลังเลในตอนแรกเธอคิดว่าเธอแก่เกินไปที่จะเริ่มต้นอาชีพการแสดงแต่วิลเลียมยืนยันว่าเธอมีพรสวรรค์และเธอควรทำตามหัวใจของเธอในที่สุดเอลีนอร์ก็ตัดสินใจที่จะลองดูเธอไปออดิชั่นสำหรับการแสดงในหมู่บ้านและเธอก็ได้รับบทนำวิลเลียมภูมิใจในตัวเอลีนอร์มากและเขาก็สนับสนุนเธอในทุกย่างก้าว เอลีนอร์เป็นนักแสดงที่ยอดเยี่ยมและเธอก็ได้รับคำวิจารณ์เชิงบวกจากการแสดงของเธอวิลเลียมมีความสุขมากที่ได้เห็นเอลีนอร์เปล่งประกายบนเวทีเขารู้ว่าเธอมีพรสวรรค์และเขาก็ภูมิใจในตัวเธอมากเอลีนอร์รู้สึกขอบคุณสำหรับการสนับสนุนของวิลเลียมเขาสนับสนุนให้เธอไล่ตามความฝันและเขาก็ช่วยให้เธอค้นพบความมั่นใจในตัวเองอีกครั้งความสัมพันธ์ของวิลเลียมและเอลีนอร์แข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิม พวกเขารักกันอย่างสุดซึ้งและพวกเขาก็รู้ว่าพวกเขาโชคดีมากที่ได้พบกันและกันวิลเลียมและเอลีนอร์ใช้เวลาว่างไปกับการสำรวจชนบทที่สวยงามของคอตโวลพวกเขาเดินเล่นท่ามกลางเนินเขาเขียวขจีเยี่ยมชมหมู่บ้านแปลกตาและเพลิดเพลินกับทัศนียภาพอันงดงามในตอนเย็นพวกเขาจะนั่งผิงไฟในกระท่อมของวิลเลียมอ่านหนังสือแบ่งปันเรื่องราวและเพลิดเพลินกับบริษัทของกันและกัน เอลีนอร์ค้นพบความสุขในการจัดสวนเคียงข้างวิลเลียมเธอเรียนรู้เกี่ยวกับดอกกุหลาบสายพันธุ์ต่างๆที่เขาปลูกและเธอก็ช่วยเขาดูแลรักษาพืชและดอกไม้ในสวนของเขาวิลเลียมรู้สึกประทับใจในความกระตือรือร้นและความเต็มใจที่จะเรียนรู้ของเอลีนอร์เขาพบว่าตัวเองกำลังตกหลุมรักเธอมากขึ้นทุกวันความสัมพันธ์ของพวกเขากลายเป็นที่ชื่นชมของคนในหมู่บ้าน ผู้คนต่างประทับใจในความรักและความเสน่หาที่พวกเขามีต่อกันชาวเพื่อนบ้านของวิลเลียมผู้ซึ่งเคยสงสัยเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของพวกเขาก็เริ่มยอมรับเอลีนอร์เขาสังเกตเห็นว่าวิลเลียมมีความสุขมากขึ้นตั้งแต่เขาได้พบกับเอลีนอร์และเขาก็รู้สึกขอบคุณสำหรับอิทธิพลเชิงบวกที่เธอมีต่อชีวิตของวิลเลียม วันหนึ่งวิลเลียมและเอลีนอร์ไปเยี่ยมชมโบสถ์เก่าแก่ในหมู่บ้าน ขณะที่พวกเขากำลังเดินดูรอบๆเอลีนอร์ก็สังเกตเห็นโปสเตอร์สำหรับงานแสดงละครเวทีที่กำลังจะเกิดขึ้นเธอหยิบมันขึ้นมาอ่านและเธอก็รู้สึกตื่นเต้นเมื่อรู้ว่ามันเป็นการแสดงละครที่เธอเคยแสดงเมื่อตอนเป็นเด็กเอลีนอร์หันไปหาวิลเลียมและบอกเขาว่าเธออยากจะลองออดิชั่นดูวิลเลียมสนับสนุนให้เธอทำตามความฝันและเขาสัญญาว่าจะอยู่เคียงข้างเธอในทุกย่างก้าว เอลีนอร์ไปออดิชั่นและได้รับนำเธอมีความสุขมาก และเธอก็ขอบคุณวิลเลียมสำหรับการสนับสนุนของเขาการแสดงประสบความสำเร็จอย่างมากและเอลีนอร์ก็ได้รับการยกย่องจากการแสดงของเธอวิลเลียมภูมิใจในตัวเอลีนอร์มากและเขาก็รู้ว่าเธอมีอนาคตที่สดใสอยู่ข้างหน้าเธอความสัมพันธ์ของวิลเลียมและเอลีนอร์เป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นๆในหมู่บ้าน ผู้คนต่างเห็นว่าพวกเขามีความสุขมากแค่ไหนและพวกเขาก็เริ่มเปิดใจรับความรัก และการเริ่มต้นใหม่วิลเลียมและเอลีนอร์กลายเป็นสัญลักษณ์ของความหวังและความสุขในหมู่บ้านและพวกเขาก็แสดงให้ผู้คนเห็นว่าไม่มีคำว่าสายเกินไปที่จะพบรักแท้ อยู่มาวันหนึ่งวิลเลียมและเอลีนอร์กำลังเดินเล่นอยู่ในสวนเอลีนอร์ก็หยุดและหันไปหาวิลเลียมเธอมองเข้าไปในดวงตาของเขาและพูดว่าวิลเลียมฉันรักคุณ วิลเลียมรู้สึกตื้นตันใจกับคำพูดของเอลีนอร์เขารู้สึกรักเธออย่างสุดซึ้งและเขาก็ตอบว่า เอลีนอร์ผมก็รักคุณพวกเขากอดกันอย่างอบอุ่น และพวกเขาก็รู้ว่าพวกเขาจะอยู่ด้วยกันตลอดไปวิลเลียมและเอลีนอร์ยังคงใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในหมู่บ้านคอตโวนพวกเขากลายเป็นสมาชิกที่กระตือรือร้นของชุมชน และพวกเขาก็ช่วยเหลือผู้อื่นเมื่อมีโอกาส วิลเลียมยังคงดูแลสวนของเขาต่อไปและเอลีนอร์ก็ยังคงแสดงละครเวทีต่อไปพวกเขารักกันอย่างสุดซึ้งและพวกเขาก็ขอบคุณสำหรับทุกวันที่พวกเขาได้อยู่ด้วยกันวิลเลียมและเอลีนอร์กลายเป็นที่รู้จักในหมู่บ้านในนามคู่รักที่รักกันอย่างสุดซึ้งและคอยช่วยเหลือ ซึ่งกันและกันเสมอพวกเขาเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมากมาย และพวกเขาก็แสดงให้เห็นว่าความรักสามารถเอาชนะอุปสรรคทั้งหมดได้ วิลเลียมและเอลีนอร์แก่ตัวไปด้วยกันแต่ความรักของพวกเขายังคงแข็งแกร่ง พวกเขายังคงใช้เวลาอยู่ด้วยกันเพลิดเพลินกับบริษัทของกันและกัน และสนับสนุนความฝันของกันและกัน พวกเขาเป็นเนื้อคู่กันอย่างแท้จริง และพวกเขาก็รู้ว่าพวกเขาโชคดีมากที่ได้พบกันและกันค่ำคืนหนึ่งอันเงียบสงบขณะที่ทั้งคู่นั่งอยู่ในสวนเอลีนอร์ก็ถามวิลเลียมเกี่ยวกับความทรงจำในวัยเด็กของเขา วิลเลียมเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับพ่อแม่ของเขาพี่ชายของเขาและการผจญภัย ในวัยเด็กของพวกเขาเขาเล่าถึงความฝันของเขาที่จะเป็นนักเขียน และความผิดหวังที่เขาต้องละทิ้งความฝันนั้น เพื่อมาเป็นครูเอลีนอร์ฟังอย่างตั้งใจ และเธอก็เห็นอกเห็นใจวิลเลียมเกี่ยวกับความเสียใจในอดีตของเขาเธอสนับสนุนให้เขาเริ่มต้นเขียนอีกครั้ง และเธอก็เสนอที่จะเป็นผู้อ่านคนแรกของเขา วิลเลียมรู้สึกประทับใจในการสนับสนุนของเอลีนอร์ และเขาก็ตัดสินใจที่จะลองทำตามคำแนะนำของเธอเขาเริ่มเขียนเรื่องสั้น และเขาก็พบว่าตัวเองสนุกกับกระบวนการนี้มาก เอลีนอร์เป็นผู้อ่านที่กระตือรือร้นของงานเขียนของวิลเลียม และเธอก็ให้คำติชมที่ตรงไปตรงมา และเป็นประโยชน์แก่เขาวิลเลียมรู้สึกขอบคุณสำหรับการสนับสนุนของเอลีนอร์และเขาก็รู้สึกมีแรงบันดาลใจที่จะเขียนต่อไป วิลเลียมเขียนบทความเกี่ยวกับชีวิตในหมู่บ้านคอตโวนและความท้าทาย และความสุขของการเกษียณ อายุเอลีนอร์ช่วยเขาส่งบทความไปยังนิตยสารท้องถิ่น และพวกเขาก็รู้สึกตื่นเต้นเมื่อบทความของเขาได้รับการตีพิมพ์ วิลเลียมกลายเป็นนักเขียนที่มีชื่อเสียงในหมู่บ้าน และผู้คนต่างชื่นชมงานเขียนที่เฉียบแหลม และตลกขบขันของเขาเอลีนอร์ภูมิใจในตัววิลเลียมมาก และเธอก็สนับสนุนให้เขาเขียนต่อไปวิลเลียมและเอลีนอร์ยังคงเขียนและแสดงต่อไป และพวกเขาก็กลายเป็นที่รู้จักในหมู่บ้านในนามคู่รักที่มีความคิดสร้างสรรค์และสร้างแรงบันดาลใจพวกเขาใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข และพวกเขาก็ขอบคุณสำหรับทุกวันที่พวกเขาได้อยู่ด้วยกันพวกเขาเป็นตัวอย่างที่แท้จริงของพลังแห่งความรัก และการเริ่มต้นใหม่ หลายปีผ่านไปหมู่บ้านคอตโวนยังคงงดงาม และเปี่ยมเสน่ห์วิลเลียมและเอลีนอร์ยังคงใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ในกระท่อมของพวกเขาความรักของพวกเขายังคงเบ่งบาน และพวกเขาก็ยังคงเป็นคู่รังกอที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนรอบข้าง วันหนึ่งขณะที่วิลเลียมและเอลีนอร์กำลังเดินเล่นอยู่ในสวนพวกเขาสังเกตเห็นคู่รักหนุ่มสาวคู่หนึ่งกำลังนั่งอยู่บนม้านั่ง คู่รักหนุ่มสาวดูเป็นกังวลและเศร้าวิลเลียมและเอลีนอร์เดินเข้าไปหาพวกเขาและถามว่าเกิดอะไรขึ้นคู่รักหนุ่มสาวเล่าว่าพวกเขากำลังมีปัญหากันและพวกเขากำลังคิดที่จะเลิกกันวิลเลียมและเอลีนอร์ฟังอย่างตั้งใจและเห็นอกเห็นใจพวกเขาแบ่งปันประสบการณ์ของตัวเองและให้คำแนะนำแก่คู่รักหนุ่มสาวพวกเขาบอกคู่รักหนุ่มสาวว่าความรักเป็นสิ่งล้ำค่า และพวกเขาควรพยายามอย่างเต็มที่เพื่อรักษาความสัมพันธ์ไว้คู่รักหนุ่มสาวรู้สึกประทับใจกับคำพูดของวิลเลียมและเอลีนอร์พวกเขาขอบคุณสำหรับคำแนะนำและตัดสินใจที่จะพยายามอีกครั้งงอวิลเลียมและเอลีนอร์รู้สึกมีความสุขที่ได้ช่วยเหลือคู่รักหนุ่มสาวพวกเขารู้ว่าความรักเป็นสิ่งสำคัญและพวกเขาก็ต้องการช่วยเหลือผู้อื่นให้ค้นพบความสุขแบบเดียวกับที่พวกเขาได้พบ หลายเดือนต่อมาคู่รักหนุ่มสาวกลับมาหาวิลเลียมและเอลีนอร์พวกเขาดูมีความสุขและสดใสพวกเขาขอบคุณวิลเลียมและเอลีนอร์สำหรับคำแนะนำและพวกเขาบอกว่าตอนนี้พวกเขามีความสุขมากว่าที่เคยวิลเลียมและเอลีนอร์รู้สึกตื้นตันใจพวกเขารู้สึกขอบคุณที่ได้มีส่วนร่วมในชีวิตของคู่รักหนุ่มสาวและพวกเขาก็ภูมิใจที่ได้เห็นพวกเขามีความสุข วิลเลียมและเอลีนอร์ยังคงใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในหมู่บ้านคอตโวนพวกเขายังคงรักกันอย่างสุดซึ้งและช่วยเหลือซึ่งกันและกันพวกเขายังคงเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนรอบข้างและพวกเขาก็แสดงให้เห็นว่าความรักสามารถเอาชนะอุปสรรคทั้งหมดได้ในวันครบรอบแต่งงานปีที่ห้าสิบของพวกเขาวิลเลียมและเอลีนอร์จัดงานเลี้ยงเล็กๆที่กระท่อมของพวกเขา พวกเขาเชิญเพื่อนๆและครอบครัวมาร่วมฉลองงานเลี้ยงเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ และความสุขวิลเลียมและเอลีนอร์กล่าวสุนทรพจน์ขอบคุณแขกทุกคนที่มาร่วมงานพวกเขาขอบคุณกันและกันสำหรับความรักและการสนับสนุนและพวกเขาก็สัญญาว่าจะรักกันตลอดไปแขกทุกคนปรบมือและโห่ร้องพวกเขารู้สึกประทับใจในความรักที่วิลเลียมและเอลีนอร์มีต่อกันและพวกเขาก็อวยพรให้พวกเขามีความสุขตลอดไป หลังจากงานเลี้ยงวิลเลียมและเอลีนอร์นั่งอยู่บนชิงช้าหน้าบ้านพวกเขามองดูดวงดาวและพูดคุยเกี่ยวกับความทรงจำที่พวกเขามีร่วมกันพวกเขารู้สึกขอบคุณสำหรับทุกสิ่งที่พวกเขาได้ประสบและพวกเขาก็ตั้งตาอนาคตที่สดใสวิลเลียมและเอลีนอร์ใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขพวกเขารักกันอย่างสุดซึ้งและพวกเขาก็ขอบคุณสำหรับทุกวันที่พวกเขาได้อยู่ด้วยกัน พวกเขาเป็นตัวอย่างที่แท้จริงของพลังแห่งความรักและการเริ่มต้นใหม่และพวกเขาก็แสดงให้เห็นว่าความรักสามารถคงอยู่ได้ชั่วนิรันดร์กระท่อมของวิลเลียมและเอลีนอร์กลายเป็นสถานที่แห่งความรักความอบอุ่นและเสียงหัวเราะผู้คนมักจะแวะเวียนมาเยี่ยมเยียนและพวกเขาก็มักจะได้รับการต้อนรับด้วยรอยยิ้มและอ้อมกอดอันอบอุ่นวิลเลียมและเอลีนอร์กลายเป็นที่รู้จักในนามปู่ย่าตายายของหมู่บ้าน เด็กๆชอบมาเยี่ยมพวกเขาและฟังเรื่องราวของพวกเขาวิลเลียมและเอลีนอร์รักเด็กๆและพวกเขาก็มักจะอบขนมและเล่นเกมกับพวกเขาวิลเลียมและเอลีนอร์ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายแต่มีความสุขพวกเขามีกันและกันมีสวนสวยและเพื่อนบ้านที่รักพวกเขาพวกเขารู้ว่าพวกเขาโชคดีมากและพวกเขาก็ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งที่พวกเขามีวันหนึ่งวิลเลียมและเอลีนอร์กำลังนั่งอยู่ในสวน ทันใดนั้นเอลีนอร์ก็รู้สึกเจ็บหน้าอกเธอทรุดตัวลงกับพื้นวิลเลียมตกใจมากเขารีบโทรเรียกรถพยาบาลแต่เมื่อรถพยาบาลมาถึงเอลีนอร์ก็เสียชีวิตแล้ววิลเลียมรู้สึกเสียใจมากกับการจากไปของเอลีนอร์เขารู้สึกเหมือนสูญเสียส่วนหนึ่งของตัวเองไปเขาไม่รู้ว่าเขาจะอยู่ต่อไปได้อย่างไรโดยไม่มีเธองานศพของเอลีนอร์จัดขึ้นที่โบสถ์ในหมู่บ้าน ผู้คนมากมายมาร่วมงานศพพวกเขาทุกคนรักเอลีนอร์ และพวกเขาก็รู้สึกเสียใจกับการจากไปของเธอวิลเลียมกล่าวคำไว้อาลัยให้กับเอลีนอร์เขาพูดถึงความรักที่เขามีต่อเธอความเมตตาของเธอและความสุขที่เธอนำมาสู่ชีวิตของเขาทุกคนร้องไห้เมื่อได้ยินคำพูดของวิลเลียมพวกเขารู้ว่าวิลเลียมและเอลีนอร์มีความสัมพันธ์ที่พิเศษ และการจากไปของเอลีนอร์ก็เป็นความสูญเสียครั้งใหญ่สำหรับทุกคน หลังจากงานศพวิลเลียมกลับไปที่กระท่อมของเขาตามลำพังเขารู้สึกโดดเดี่ยวและว่างเปล่าทุกอย่างในบ้านทำให้เขานึกถึงเอลีนอร์เขาไม่สามารถจินตนาการถึงชีวิตที่ไม่มีเธอได้วันแล้ววันเล่าวิลเลียมนั่งอยู่ในสวนมองไปยังเก้าอี้ตัวโปรดของเอลีนอร์ที่ว่างเปล่าเขานึกถึงช่วงเวลาแห่งความสุขที่พวกเขาเคยมีร่วมกันเสียงหัวเราะรอยยิ้มและความรักที่พวกเขาแบ่งปัน น้ำตาไหลอาบแก้มของวิลเลียมเขารู้สึกเหมือนหัวใจของเขาแตกสลายเป็นชิ้นๆเขาไม่รู้ว่าเขาจะทนความเจ็บปวดนี้ไปได้อีกนานแค่ไหน เพื่อนบ้านและคนในหมู่บ้านพยายามปลอบโยนวิลเลียมพวกเขาแวะเวียนมาเยี่ยมเขาทำอาหารให้เขาและอยู่เป็นเพื่อนพูดคุยวิลเลียมรู้สึกขอบคุณสำหรับการสนับสนุนของพวกเขาแต่ไม่มีสิ่งใดสามารถเติมเต็มช่องว่างที่เอลีนอร์ทิ้งไว้ในหัวใจของเขาได้ เขาคิดถึงเธออย่างสุดซึ้งและเขาก็รู้ว่าเขาจะไม่มีวันรักใครได้อีก ในวันครบรอบวันเสียชีวิตของเอลีนอร์วิลเลียมไปเยี่ยมหลุมศพของเธอเขาวางช่อดอกกุหลาบที่เธอชื่นชอบบนหลุมศพของเธอและนั่งลงข้างๆหลุมศพเขานั่งอยู่ที่นั่นเป็นเวลาหลายชั่วโมงพูดคุยกับเอลีนอร์ราวกับว่าเธอยังมีชีวิตอยู่เขาเล่าให้เธอฟังเกี่ยวกับชีวิตของเขา ความเศร้าโศกของเขาและความรักที่เขายังคงมีต่อเธอ ขณะที่วิลเลียม นั่งอยู่ข้างหลุมศพของเอลีนอร์เขาก็รู้สึกถึงความอบอุ่นแผ่ซ่านเข้ามาในหัวใจของเขาเขารู้สึกเหมือนกับว่าเอลีนอร์กำลังโอบกอดเขาจากกออีกฟากหนึ่งของโลกเขารู้ว่าเธอจะอยู่ในใจของเขาตลอดไปและเขาก็ตระหนักว่าความรักของพวกเขานั้นแข็งแกร่งเกินกว่าจะถูกทำลายด้วยความตาย วิลเลียมยังคงใช้ชีวิตอยู่ในกระท่อมของพวกเขาเขายังคงดูแลสวนปลูกดอกกุหลาบที่เอลีนอร์รัก และใช้เวลาในแต่ละวันเพื่อนึกถึงความทรงจำอันล้ำค่าที่พวกเขามีร่วมกันเขาไม่เคยแต่งงานใหม่และเขาก็ไม่เคยรักใครอีกเลยความรักที่เขามีต่อเอลีนอร์นั้นยิ่งใหญ่และยั่งยืนและมันจะคงอยู่กับเขาไปตลอดกาลหลายปีผ่านไปวิลเลียมกลายเป็นชายชรา แต่เขาก็ยังคงแข็งแรงและกระฉับกระเฉงเขายังคงเดินเล่นในหมู่บ้านทุกวันทักทายเพื่อนบ้านและแบ่งปันรอยยิ้มกับทุกคนเขากลายเป็นที่รักของคนในหมู่บ้านและผู้คนต่างชื่นชมในความเมตตาความเฉลียวฉลาดและความรักที่เขามีต่อเอลีนอร์วันหนึ่งขณะที่วิลเลียมกำลังเดินเล่นอยู่ในสวนสาธารณะเขาสังเกตเห็นคู่รักหนุ่มสาวคู่หนึ่งกำลังนั่งอยู่บนม้านั่ง พวกเขากำลังโต้เถียงกันและดูเหมือนว่าพวกเขากำลังจะเลิกกันวิลเลียมนึกถึงช่วงเวลาที่เขากับเอลีนอร์เคยช่วยเหลือคู่รักหนุ่มสาวคู่หนึ่งที่กำลังมีปัญหาเขารู้สึกว่าเขาต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อช่วยเหลือคู่รักหนุ่มสาวคู่นี้วิลเลียมเดินเข้าไปหาพวกเขาและแนะนำตัวเองเขาถามพวกเขาว่าเกิดอะไรขึ้นและคู่รักหนุ่มสาวก็เล่าเรื่องราวของพวกเขาให้เขาฟัง วิลเลียมฟังอย่างตั้งใจและเห็นอกเห็นใจเขาแบ่งปันประสบการณ์ของตัวเองกับเอลีนอร์และให้คำแนะนำแก่คู่รักหนุ่มสาวเขาบอกพวกเขาว่าความรักเป็นสิ่งล้ำค่าและพวกเขาควรพยายามอย่างเต็มที่เพื่อรักษาความสัมพันธ์ไว้คู่รักหนุ่มสาวรู้สึกประทับใจกับคำพูดของวิลเลียมพวกเขาขอบคุณสำหรับคำแนะนำและตัดสินใจที่จะพยายามอีกครั้ง หลายเดือนต่อมาคู่รักหนุ่มสาวกลับมาหาวิลเลียม พวกเขาดูมีความสุขและสดใสพวกเขาขอบคุณวิลเลียมสำหรับคำแนะนำและพวกเขาบอกว่าตอนนี้พวกเขามีความสุขมากกว่าที่เคยวิลเลียมรู้สึกมีความสุขที่ได้ช่วยเหลือคู่รักหนุ่มสาวเขารู้ว่าเอลีนอร์จะต้องภูมิใจในตัวเขาวิลเลียมยังคงใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในหมู่บ้านคอตโวนเขายังคงระลึกถึงเอลีนอร์อยู่เสมอและเขาก็รู้ว่าเธอจะอยู่ในใจของเขาตลอดไป เขาใช้ชีวิตที่เหลืออยู่เพื่อช่วยเหลือผู้อื่นและแบ่งปันความรักที่เขามีต่อเอลีนอร์กับคนทั้งโลกเขาเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมากมายและเขาก็แสดงให้เห็นว่าความรักสามารถคงอยู่ได้ชั่วนิรันดร์แม้ความตายก็ไม่อาจพรากความรักไปจากหัวใจได้วิลเลียมและเอลีนอร์คู่รักที่เป็นแบบอย่างของความรักที่แท้จริงจะยังคงอยู่ในความทรงจำของผู้คนในหมู่บ้านคอตโวนตลอดไป เรื่องราวความรักของพวกเขาจะถูกเล่าขานจากรุ่นสู่รุ่นและมันจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมากมายให้เชื่อมั่นในพลังแห่งความรักและกล้าที่จะเริ่มต้นใหม่ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็ตาม